มรสุมเข้าบ้านหรูระดับราคา ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาท ตลาดแมสเริ่มอิ่มตัว กำลังซื้อเริ่มถดถอย ยอดขายจริง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ยูนิตต่อปี ธนาคารเกียรตินาคินค่ะ ได้วิเคราะห์ตลาดบ้านหรูไว้อย่างน่าสนใจในวันที่ผู้เล่นในสนามมีมากขึ้น นั่นก็คือผู้พัฒนาขนาดกลางและผู้เล่นรายใหม่ ท่ามกลางกระแสการพัฒนาโครงการบ้านหรูระดับราคา ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งกำลังขยายตัวในปีนี้ถึงปีหน้า แต่ว่าอีกด้านหนึ่งตลาดแมสเนี่ยก็กำลังเริ่มอิ่มตัวค่ะ กำลังซื้อก็เริ่มถดถอยและมาร์จิ้นของบ้านหรูสูงกว่ามาก ขณะที่ผู้ซื้อกลุ่มบนยังมีศักยภาพทางการเงินที่มั่นคง ดังนั้นโอกาสของตลาดบ้านหรูแม้จะยังมีอยู่แต่เต็มไปด้วยโจทย์ที่ท้าทายกว่าที่คาดการณ์ เพราะว่าบ้านหรูไม่ใช่ตลาดกว้าง หากเป็นตลาดที่มีดีมานด์เฉพาะเจาะจงและจำกัด โดยยอดขายจริงของทั้งกรุงเทพและปริมณฑลอยู่เพียง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ยูนิตต่อปีเท่านั้น หรือเท่ากับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายบ้านเดี่ยวทั้งหมด โดยกระจุกตัวในช่วงราคา ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาทเป็นหลัก ซึ่งการขยับผิดในทำเล การออกแบบหรือการตั้งราคาไม่ได้หมายถึงการขายช้าเท่านั้น แต่เสี่ยงต่อการสูญเสียสภาพคล่อง ต้นทุนจม และความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของผู้พัฒนาโครงการโดยตรงค่ะ ซึ่งหากเมื่อเราพิจารณาในเชิงสัดส่วนตามระดับราคาจะสามารถแบ่งได้ออกเป็นระดับราคา ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาท มีสัดส่วนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับราคา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านบาทอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับราคา เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และระดับราคา หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไปมีเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายบ้านเดี่ยวทั้งหมดค่ะ